สวัสดีครับวันนี้เรา จะมาเล่นฮอนกันฮาๆครับก็คือ เนี่ยมันบันทึกสถิติจะเล่นตัวกันดีฮะ เล่นตัวนี้กันฮะ เล่นกันฮาๆไม่ได้เครียดกันเอาง่ายๆฮะ ตัวนี้อีกแล้วนะครับ ตัวนี้อีกแล้วนะครับ เราอยากจะตบหน้าเขาจริงๆนะ ไม่ชอบขี้หน้าไอ้ตัวนี้มากเลยนะครับคือมันคือเบะตัวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นฉากๆกันนะครับเดี๋ยวเราขอตัดต่อคลิปสักครู่นะ เฮ้ยเพื่อนวันนี้เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม สบายดีเอานี่ไปกินรู้สึกมาแล้วเอานี่ไปกิน เป็นไงเพื่อนเฮ้ย กูเจ็บนะเพื่อนมึงจะเอาไงกูเพื่อนฮะเอายังไงน่ะ ห่วยน้องคลองบึงบอกทักทายแค่ทักทายจะมายิงใส่ อย่าเพิ่งแย่งโอเคครับ คุณเพื่อนครับมาทางนี้นะครับผมมีอะไรทักทายครับ เร็วครับ ตรงนี้มันน้ำท่วมเราจะทำยังไงดีครับ โอ๊ยโทษทีครับเพื่อนเอ้ย โทษทีครับเพื่อน โอ๊ย เอายังไงกับคุณนะฮะ เป็นอะไรอะเพื่อน หลับเหรอ มองนอนก็ไม่บอก ไปแล้ว เพื่อน ผมจะลงไปนี่เอ้ย ผมจะลงไปอาบน้ำเล่นนะเพื่อนนะ เฮ้ยเพื่อนเอ้ย เพื่อนไม่เพื่อนทำอย่างเงี้ยครับเพื่อนเอายังไงเพื่อน เพื่อน ไปไหน เพื่อนทำอย่างเงี้ยเพื่อน คือมันเพื่อนบอกว่าจะฆ่ามึงจะฆ่ามึงแล้วมึงคือใครวะแล้วใครคือมึงอ่ะเอา งงอะ ไปละเพื่อนอันนั้นมันคืออะไรอ่ะเพื่อน เนี่ยเพื่อน โอ๊ยโทษทีเพื่อนโทษที อ้า มันคืออะไรเพื่อนเพื่อนมานี่หน่อยเพื่อนไม่โจมตี มันคืออะไรเพื่อนโอ๊ย <laughs> มันคืออะไรเพื่อนเพื่อนงงไหม งั้นทำไมเพื่อนทำอย่างเงี้ยทำไมเพื่อนทำอย่างเงี้ย เพื่อนเป็นไรเพื่อนไม่เลยเพื่อน แน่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  ตัวเขาที่มันดีอย่างนี้นี่เองเนี่ยเพื่อนนะ เอ้ยเพื่อนสักครู่เอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนวันนี้เพื่อนวันนี้เราจะพาไปกินตับเพื่อนเร็วๆปะ เร็ว พาไปกินตับเร็วเร็ว มาเร็วๆดิอร่อยแน่ๆเร็วๆนี่ไงเพื่อนตับวัว ไอ้ตับกระทิง เพื่อนไปโจมตีกันเลยเพื่อน รู้ว่าเพื่อนชอบ ทำไมเพื่อนเดินอย่างนั้นนะเพื่อนเหมือนเดินเก่งๆกลัวๆยังไงไม่รู้อะเพื่อน โอ้ยเดินดีๆจะเดินดีๆไหมเนี่ยอะ โอ้ยเดินดีๆ
ระวังระวังระวัง
โอ้ยเดินดีๆไม่เดินดีๆใช่ไหม
ไปยิง
อ้าวไม่เพื่อนอย่าฆ่าข้า นำแฟบช่วยกันด้วย จบ